สวัสดีค่ะ พบกับ JK โน นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือจะคอมเมนต์ไว้ทักทายกันก็ได้นะคะทุกท่าน ในวันนี้นะคะ JK โน พาทุกท่านมารับชมกับบ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินค่ะ ทำเลทองเลยนะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีตค่ะ พื้นที่กว้างขวาง สองร้อย ตารางวาเลยนะคะ ราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท บ้านพร้อมอยู่อาศัยค่ะ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว และ หนึ่งห้องโถงนะคะ ทางด้านผู้ขายนะคะ มีบริการยื่นกู้ธนาคารให้ค่ะ กรณียื่นกู้ธนาคารนะคะ คนซื้อต้องออกค่าโอนเองค่ะ สำหรับกรณีซื้อเงินสดนะคะ ฟรีค่าโอนค่ะทุกท่าน ห่างจากถนนเพชรเกษม สาม กิโลเมตรนะคะ ห่างจากวัดดินแดง สองจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากวัดหนองเสือ สอง กิโลเมตร อยู่ในแหล่งของชุมชน มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ห้า หนองดินแดง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมค่ะ สาธารณูปโภคครบครันเลยนะคะ บ้านหลังนี้น้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่าน สูงกว่าถนนนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงได้เลยนะคะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดหมายล่วงหน้าค่ะ ก่อนออกเดินทางไปชมบ้านนะคะ เพื่อประโยชน์และความสะดวกของท่านเองด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ